ครับขอบพระคุณท่านประธานครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านวุฒิสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับต้องขอบพระคุณนะครับที่ให้ความสนใจงานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในส่วนที่ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ไกรสิทธิ์นะครับให้ข้อคิดเห็นและข้อสังเกตไว้ผ่านมาทางกรรมาธิการวิทยาศาสตร์ด้วยเนี่ยนะครับจำนวนทั้งสิ้น9ข้อนะครับก็ขอน้อมรับนะครับไปพิจารณาดำเนินการต่อตั้งแต่เรื่องการเพิ่มความร่วมมือนะครับการเร่งรัดการใช้ประโยชน์การกระตุ้นการลงทุนการจด IP การขยายผลบัญชีนวัตกรรมสิทธิประโยชน์ภาษี การคำนึงถึงเรื่องความยั่งยืน governance แล้วก็เรื่องการสื่อสารนะครับก็จะรับไปดำเนินการนะครับขอบพระคุณท่านคุณหญิงพรทิพย์นะครับที่กรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสวทช.ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆดร.กว้านก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับก็ยังระลึกถึงอยู่อย่างเสมอนะครับถึงคุณงามความดีที่ได้ทำไว้กับคุณูปการทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของประเทศนะครับ ในด้านที่คุณหญิงให้ความกรุณาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับ Big Data ต้องเรียนว่าปัจจุบันสวทช.เองนะครับโดย NECTEC นะครับได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญคือเป็นเลขาในการพัฒนา AI ที่เรียกว่าเป็น National AI Strategy ของประเทศทำงานร่วมกับกระทรวง DE และกระทรวงอว โดยมีปลัดกระทรวงอวและปลัดกระทรวง DE เป็นประธานร่วมนะครับแล้วสวทช.เองก็เป็นฝ่ายเลขานะครับปัจจุบันได้ทำเรื่องดังกล่าวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น strategy ของประเทศผ่านสภาพัฒน์ไปเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการในการปรับปรุงตามความเห็นของสภาพัฒน์แล้วก็เสนอครม.นะครับออกมาเป็นแผน AI แห่งชาติซึ่งเป็นแผนระดับ3นะครับซึ่งก็คงจะได้เห็นรายละเอียดนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็อาจจะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เบื้องต้นนะครับว่าปัจจุบันในส่วนของ AI Strategy ของประเทศไทยนั้นมีอะไรบ้างมิติหลักๆก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนำ AI ไปใช้ในภาคส่วนต่างๆเช่นเรื่องการศึกษา เรื่องการแพทย์ โดยเฉพาะเรื่องสาธารณสุขนะครับเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆรวมทั้งเรื่องโลจิสติกต่างๆด้วย นะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่อง finance แล้วก็มีการดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่สำคัญในการรองรับเรื่อง AI มีการดูเรื่องการพัฒนากำลังคนที่สำคัญที่จะรองรับเรื่อง AI ในอนาคตครับก็ กราบเรียนที่ประชุมเพื่อทราบครับขอบพระคุณครับ